ครับสวัสดีครับผมนายสมพร สินกั่วครูชำนาญการพิเศษ สาขาการงานอาชีพและเทคโนโลยีงานประดิษฐ์ โรงเรียนชุมชนบ้านเขาลูกช้างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2สำหรับการปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนตลอดระยะเวลา 17 ปีที่ผ่านมา ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความรู้ความสามารถและก็เต็มเวลา ครับสำหรับคำว่าครูในความหมายของผมคือผู้เสียสละ เสียสละทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ มุ่งมั่นพัฒนาให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถ เต็มศักยภาพมีการเสียสละใช้ทรัพย์สินส่วนตัว ในการพัฒนานักเรียนพัฒนาโรงเรียนและก็ชุมชน ให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน สำหรับการสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนให้เอื้ออำนวยต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทั้งในห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และก็ห้องการงานอาชีพ มีสื่อการเรียนการสอนครบทุกหน่วยการเรียนรู้ การที่จะรองงบประมาณจากทางโรงเรียนในการพัฒนาเป็นไปได้ยาก นะครับเพราะการพัฒนานักเรียน จะรอคอยไม่ได้ต้องพัฒนาเป็นประจำและอย่างต่อเนื่อง ในด้านการพัฒนาโรงเรียนมีการจัดทำป้ายคุณนันท์พึงประสงค์ป้ายเศรษฐกิจพอเพียงป้ายจราจร ป้ายเกี่ยวกับการจัดระเบียบทางสังคมต่างๆเพื่อให้นักเรียนได้ปฏิบัติตาม ด้านการพัฒนาชุมชน มีการส่งเสริมอาชีพในชุมชนก็คืออาชีพงานปักลูกปัดมูลลายผ้าทำให้ฐานะความเป็นอยู่ของผู้ปกครองนักเรียนดีขึ้น ซึ่งจะส่งผลถึงคุณภาพของนักเรียนโดยตรงนะครับเมื่อสิ้นปีการศึกษามีการจัดทำรายงานการประเมินตนเองเพื่อรวบรวมผลที่เกิดขึ้นจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ปัญหาที่พบ จะวิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อยจุดที่ควรพัฒนาแล้วก็นำไปแก้ไขในปีการศึกษาต่อไป ก่อนจะดำเนินการสอนในปีต่อไปจะมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล นะครับมีการเยี่ยมบ้านนักเรียนและนำจุดที่ควรพัฒนามาดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำห้องเรียนและมีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง ครับต่อไปเป็นการสรุปภาพรวมของการปฏิบัติหน้าที่ด้านที่ 1 ด้านคุณธรรมจริยธรรมครับ
การปฏิบัติหน้าที่ด้านคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณ ส่วนที่ 1 การมีวินัย 1. ปฏิบัติงานด้วยการมีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกาของโรงเรียน มีมารยาท ขนบธรรมเนียม แบบแผนอันดีงามของสังคมส่วนรวม เป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน ทั้งทางด้านการแต่งกาย ด้วยความสุภาพเรียบร้อย เป็นผู้นำในการเสริมสร้างพัฒนาผู้อื่น โดยเฉพาะนักเรียนให้มีระเบียบวินัยในตนเอง จัดกิจกรรมการอบรมนักเรียนให้มีระเบียบวินัย 2. ปฏิบัติหน้าที่รักษาและเสริมสร้างวินัย ในตำแหน่งหน้าที่ราชการ ปฏิบัติตามกฎหมาย จรรยาบรรณวิชาชีพครู ระเบียบแบบแผนของทางราชการ มีส่วนร่วมเสริมสร้างวินัยแก่นักเรียน ทุกเช้าหน้าเสาธง จะปฏิบัติหน้าที่อบรมนักเรียน เกี่ยวกับระเบียบข้อตกลงของโรงเรียน และปฏิบัติตนตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของโรงเรียน ผลงานที่ปรากฏและเป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับรางวัลครุสดุดี รางวัลครูสอนดี รางวัล100,000ครูดี ครูต้นแบบปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ ข้าราชการพลเรือนที่ดี เป็นต้น 3. ปฏิบัติงานตามหน้าที่ครูผู้สอน ตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบงานในหน้าที่ ปฏิบัติงานตามคำสั่ง ช่วงเช้าควบคุมนักเรียนทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน อุทิศเวลาอย่างต่อเนื่อง ช่วงพักกลางวันและช่วงเย็นหลังเลิกเรียน ทำการสอนเสริมนักเรียน และฝึกซ้อมนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ ทางด้านงานประดิษฐ์ที่เป็นเอกลักษณ์ไทย ได้แก่ งานร้อยมาลัย งานใบตองดอกไม้สด งานแกะสลักผักและผลไม้ 4. ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ทางราชการ ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ใช้ทรัพย์สินส่วนตัวในการพัฒนาการเรียนการสอน โดยเฉพาะการจัดซื้อจัดหาวัสดุอุปกรณ์ในการสอนงานประดิษฐ์ที่เป็นเอกลักษณ์ไทย พัฒนาโรงเรียนในการสร้างแหล่งเรียนรู้ไม้มลาย มีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีผลงานดีเด่น นอกจากนี้ทางด้านความซื่อสัตย์สุจริต ทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการตรวจรับพัสดุของโรงเรียน คณะกรรมการกลั่นกรอง การเลื่อนขั้นเงินเดือนของข้าราชการครู 5. การมีน้ำใจ เสียสละ ทำงานร่วมกับเพื่อนครูในโรงเรียนได้อย่างราบรื่น มีการช่วยเหลือแนะนำเพื่อนครูในการจัดทำผลงานทางด้านวิชาการ และเทคนิคการสอนต่างๆ มีการสร้างครูเครือข่าย กลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพและเทคโนโลยี
ดิฉันนางสาวสุธาทิพย์สกุณี ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านหอย เป็นครูเครือข่ายของคุณครูสมพร สินกั่ว ซึ่งคุณครูสมพรนั้นเป็นผู้ที่มากด้วยความสามารถทั้งวิชาการและศิลปะงานประดิษฐ์ โดยเฉพาะ งานใบตองประดิษฐ์เป็นพานพุ่มสักการะ แล้วก็ประดิษฐ์มาลัย ก็ งานแกะสลัก ซึ่งงานพวกนี้ก็เป็นงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณครูสมพร โดยเฉพาะเด็กของคุณครูสมพรก็ได้เข้าประกวดในระดับประเทศทุกปี อานิสงส์ เหล่านี้ก็มาเกิดกับดิฉัน ซึ่งคุณครูสมพรก็ถ่ายทอดมาให้กับดิฉันจนกระทั่ง แนะนำดิฉันให้ทำผลงานเกี่ยวกับงานแกะสลัก ทำเอกสารประกอบการเรียนชุดแกะสลักเอกลักษณ์ไทย ซึ่งผลงานพวกนี้ก็ทำให้ดิฉันผ่าน ครูชำนาญการพิเศษ โดยไม่ต้องปรับปรุง ดิฉันก็ขอขอบคุณอาจารย์สมพร สินกั่วไว้ณที่นี้แล้ว
ฉันนางสุธาทิพย์มณีรุ้ง ครูโรงเรียนวัดสัมพันธ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต1ได้เป็นเครือข่ายของนายสมพร สินกั่ว ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบ้านเขาลูกช้าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต2ดิฉันได้รับความอนุเคราะห์ จากนายสมพร สินกั่ว ให้เป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำผลงานทางวิชาการ เพื่อเพิ่มวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ในผลงานเรื่องเอกสารประกอบการเรียน ชุดเก็บตกมาตกแต่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี สาขางานประดิษฐ์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ดิฉันได้รับคำแนะนำ จากนายสมพร สินกั่ว ตั้งแต่เริ่มทำผลงานทางวิชาการจนประสบผลสำเร็จได้ผลเป็นที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก โดยคณะกรรมการได้ประเมินผลงานให้ดิฉันได้ผ่าน เลยโดยไม่มีเงื่อนไข
มีการช่วยเหลือชุมชน เช่น ร่วมจัดประเพณีลอยกระทง ฝึกซ้อมการแสดง เข้าร่วมงานวันสำคัญ ที่ทางเทศบาลตำบลสระบัวจัดขึ้น เช่น กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ วันพ่อแห่งชาติ การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี 1. ปฏิบัติงานด้วยความอุตสาหะ มีความขยัน อดทน ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก จนประสบความสำเร็จ มีประสิทธิภาพ เป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงาน โรงเรียน ชุมชน องค์กรต่างๆ มีผลงานปรากฏชัดเจน โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพ และเทคโนโลยี เป็นต้นแบบในการพัฒนาครูเครือข่าย 2. ยึดมั่นในคุณธรรม มีความศรัทธา ปฏิบัติตนตามหลักศาสนา เป็นแบบอย่างที่ดี มีส่วนร่วมในการสร้างพัฒนานักเรียน จัดกิจกรรมทุกวันพระที่โรงเรียน และช่วงเข้าพรรษา จัดกิจกรรมนำนักเรียนไปทำบุญที่วัด นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมแก่นักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนทำความดี มีการเขียนบันทึกความดีของนักเรียนแต่ละคน 3. ในการปฏิบัติหน้าที่โดยยึดมั่นและยืนหยัดในหลักนิติธรรมความถูกต้อง มีการรณรงค์และเสริมสร้างนักเรียนในรูปของการจัดกิจกรรม โครงการประชาธิปไตยในโรงเรียน จนได้รับการยกย่องชมเชย 4. มีการใช้สิทธิและหน้าที่ตามระบอบประชาธิปไตย วางตัวเป็นกลางทางการเมือง มีส่วนร่วมส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรม วางรากฐานที่เกี่ยวข้องกับระบอบประชาธิปไตย โดยการจัดโครงการประชาธิปไตยในโรงเรียน ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดี 5. มีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และสิ่งแวดล้อม ทางด้านการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย มีกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมการสอนแกะสลักผักและผลไม้ 2. กิจกรรมการร้อยมาลัย 3. กิจกรรมการสอนงานใบตองและดอกไม้สด 4. กิจกรรมการแสดงนาฏศิลป์ไทยในวันสำคัญต่างๆ 5. กิจกรรมเข้าวัดในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา 6. กิจกรรมสืบสานประเพณีไทย เช่น ลอยกระทง 7. กิจกรรมหน้าเสาธง น้องไหว้พี่ กิจกรรมทางด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม 1. กิจกรรมประหยัดน้ำประหยัดไฟฟ้า 2. กิจกรรมรีไซเคิล การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม 1. ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดหลักประหยัด กิจกรรมที่ดำเนินการได้แก่ การปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานที่บ้าน มีการลงทะเบียนเกษตรกร ปลูกข้าวไว้รับประทาน ส่งเสริมให้นักเรียนปลูกผักสวนครัว กิจกรรมการสอนการซ่อมแซมเสื้อผ้า ทำให้นักเรียนได้ประหยัดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง 2. ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติดทั้งปวง เป็นผู้นำในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง มีการเชิญวิทยากรภายนอกมาให้ความรู้เรื่องยาเสพติด 3. การใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล และของทางราชการ เป็นไปด้วยความถูกต้อง ได้แก่การรักษาความลับของทางโรงเรียน การรักษาความลับของนักเรียน การเผยแพร่ข้อมูลโดยไม่บิดเบือน มีการแจ้งการสอบตามตารางสอบ เป็นคณะกรรมการดำเนินการสอบ ประกาศผลการสอบทุกครั้ง นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่ผลงานทางเว็บไซต์ 4. การดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพ และตำแหน่งหน้าที่ มีส่วนร่วมเสริมสร้างพัฒนานักเรียน เพื่อนครู จนได้รับคำยกย่องชมเชย โดยเฉพาะเป็นแบบอย่างในเรื่องความขยันหมั่นเพียร ในการปฏิบัติหน้าที่ ทุ่มเททั้งกำลังแรงกาย แรงใจ กำลังทรัพย์ พัฒนาโรงเรียนในด้านต่างๆ 5. จัดกิจกรรมที่มีผลต่อการประหยัด มัธยัสถ์ อดออม มีส่วนร่วมรณรงค์ และเสริมสร้างนักเรียน 1. กิจกรรมส่งเสริมการออมทรัพย์ 2. กิจกรรมประหยัดน้ำและประหยัดไฟฟ้า 3. กิจกรรมการสอนซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยตนเอง 4. การส่งเสริมหารายได้ระหว่างเรียนของนักเรียน เช่น การร้อยมาลัยสองชาย งานแต่งงาน ความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู 1. เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุน เข้าร่วมกิจกรรมของวิชาชีพครู และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ โดยได้เป็นสมาชิกชมรม พัฒนาวิชาการสู่ผู้เรียน จังหวัดสุพรรณบุรี มีการเข้าร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสามารถมาปรับใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และทำผลงานทางด้านวิชาการ นอกจากนี้ยังทำหน้าที่เป็นประธานชมรมครู การงานอาชีพและเทคโนโลยี ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 2. มีการศึกษาค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนางานในวิชาชีพครู มีการจัดทำเอกสารประกอบการเรียน สื่อการสอน นวัตกรรมต่างๆ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากเพื่อนร่วมงาน ทั้งในและนอกสถานที่ 3. การมีบทบาทเป็นผู้นำในวงการวิชาชีพ ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา เช่น ทำหน้าที่เป็นประธานชมรมครู การงานอาชีพและเทคโนโลยี ประธานกรรมการตัดสินผลงานนักเรียน นำเสนอผลงานครูต้นแบบ เป็นต้น 4. การรักษาชื่อเสียงปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ จนได้รับรางวัลต่างๆ เช่น ครูผู้สอนกลุ่มการงานพื้นฐานอาชีพดีเด่น จากกระทรวงศึกษาธิการ ครูต้นแบบปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ ครูดีเด่นสายผู้สอน จากครุสภา ครุสดุดี ครูสอนดี 100,000 ครูดี ข้าราชการพลเรือนที่ดี ระดับจังหวัด เป็นต้น 5. เป็นผู้นำในการเสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน โดยการเสริมสร้างให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการ มีการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร เช่น กิจกรรมไหว้ครู กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมแห่เทียนพรรษา กิจกรรมเข้าวัดทุกวันพระ กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมเวียนเทียนวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมวันเด็ก ความรับผิดชอบในวิชาชีพ 1. เอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมแสวงหา โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน เกิดผลดีต่องานในหน้าที่ และได้รับการยกย่อง มีผลงานปรากฏอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ การกิจกรรมทัศนศึกษานอกสถานที่ 2. เอาใจใส่ ช่วยเหลือนักเรียน เต็มความรู้ความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ และเท่าเทียมกัน เช่น กิจกรรมการสอนซ่อมเสริม กิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล กิจกรรมการตรวจสุขภาพ กิจกรรมโฮมรูม การให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียน เป็นต้น 3. มีการศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ ที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนางานในหน้าที่ เป็นแบบอย่างที่ดี มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเสริมสร้างนักเรียน เพื่อนครู ทั้งในและนอกโรงเรียน โดยจัดรวบรวมเป็นแฟ้มพัฒนาตนเอง ศึกษาค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ต เกี่ยวกับความรู้ในด้านเทคนิคการสอนต่างๆ บทความทางวิชาการ แล้วนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน 4. ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพครู จนได้รับการยกย่องจากครุสภา ได้รับรางวัลครุสดุดี ครูต้นแบบ ครูผู้สอนดีเด่น 5. ให้การช่วยเหลือร่วมมือแก่ส่วนรวม ในการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ของเขตคุณภาพ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ด้วยความเสียสละทั้งกำลังแรงกาย แรงใจ ที่สำคัญ กำลังทรัพย์ส่วนตัว ในการพัฒนาโรงเรียน จัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ ในการสอนนักเรียน ด้วยทรัพย์สินของตนเอง จนเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม และได้รับการยกย่องชมเชย
ครับผมนายทวีศักดิ์ถึกไทยผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านเขาลูกช้างสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ราชการของนายสมพร สินกั่วครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนชุมชนบ้านเขาลูกช้าง ซึ่งสอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และมีความรู้ความสามารถทางด้านงานประดิษฐ์ที่เป็นเอกลักษณ์ไทย การปฏิบัติหน้าที่ได้เต็มความสามารถ พัฒนานักเรียนจนได้รับรางวัลในระดับชาติ มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนและพัฒนาเพื่อนครูในโรงเรียนได้เป็นอย่างดียิ่ง
สุดท้ายครับการปฏิบัติหน้าที่ทางด้านงานวิชาการ ซึ่งทำหน้าที่เป็นครูวิชาการโรงเรียนคอยให้คำแนะนำอำนวยความสะดวกทางด้านงานวิชาการแก่เพื่อนครูในโรงเรียน ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศาสนาและวัฒนธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี และสาระการเรียนรู้เพิ่มเติม ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้เพิ่มเติม จัดตามความถนัด ความสนใจ ความแตกต่างระหว่างบุคคล สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนหญิงจะเรียนการร้อยมาลัย2ชาย ส่วนนักเรียนชายจะเรียนงานปลูกไม้มาลัยซึ่งสามารถที่จะเอื้อต่อกันได้ สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนสอนนั้น เริ่มจากการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลสำรวจความต้องการของนักเรียน วิเคราะห์หลักสูตร จัดทำโครงสร้างหลักสูตรกำหนดหน่วยการเรียนรู้ จัดทำสื่อการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนสอนโดยเน้นสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง โดยใช้ทฤษฎีการสอนการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง จากการสร้างสรรค์ชิ้นงาน ทำให้นักเรียนเกิดทักษะความรู้ที่ยั่งยืน นักเรียนสามารถสร้างชิ้นงานจากประสบการณ์ของตนเองได้ เมื่อนักเรียนฝึกปฏิบัติบ่อยๆ จะทำให้นักเรียนเกิดองค์ความรู้ เทคนิควิธีการต่างๆ นักเรียนสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ จนได้รับรางวัลในระดับชาติจากการประกวดงานศิลปหัตถกรรมทุกปี ซึ่งเป้าหมายสูงสุดของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้ ไม่ได้เพียงแต่ว่าจะให้ได้รับรางวัลในระดับชาติ หรือนักเรียนได้ฝึกปฏิบัติได้สวยงามอย่างเดียว ที่สำคัญนะครับก็คือฝึกให้นักเรียนนั้นได้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ของโรงเรียน มีความมีระเบียบวินัย มีการใฝ่เรียนรู้รับผิดชอบ มีจิตสาธารณะอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยรักษาสิ่งแวดล้อม จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ผ่านมานักเรียนทุกคนได้มีการพัฒนาตนเองจนเกิดคุณธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่กำหนด ครับนี่คือความสำเร็จอันสูงสุดเพราะเป็นพื้นฐานในการจัดกิจการเรียนสอนทุกกลุ่มสาระ สุดท้ายผมขอขอบคุณผู้มีส่วนให้การพัฒนางานหน้าที่ของผม เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นครูได้สมบูรณ์ผู้จุดประกายและเสริมสร้างส่วนเติมเต็มของความเป็นครูได้แก่คณาจารย์จากสถาบันราชภัฏกาญจนบุรีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ประภัยสมรัศมีผู้ช่วยศาสตราจารย์อักษรลูกมณีผู้ช่วยศาสตราจารย์เมนีเกตขาว และผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนเขต2ท่านผู้อำนวยการเสริมปัญญาเทียมวันผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านเขาลูกช้างผู้อำนวยการทวีศักดิ์ถึกไทยเพื่อนครูครูแกนนำและผู้มีส่วนร่วมงานทุกท่านขอบคุณมากครับ